หัดทำเกษตรยามว่างและซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับเปิดร้านนะครับ อันนี้เป็น บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดหรอกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหอยก่อนนะครับ ที่หลังบ้านนะครับ ตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ไปดูหอยไข่กันครับเพื่อนๆวันนี้ นะครับ จากเดิมเมื่อวานนี้ที่ลงคลิปไปจะเห็นไข่มีไข่อยู่สามฟองนะครับ มุมนี้หนึ่งฟองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เพิ่มเติมมาวันนี้ก็กำลังไข่นะครับเพื่อนๆ เพิ่มเติมมากำลังไข่เลยทีเดียวนะครับ นี่อยู่ในมุมนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยกำลังไข่เลยนะครับ ก็จะมาไข่แบบนี้แหละนะครับ หอยปังนะครับ ไม่ไม่เห็นหอยปังไต่ขึ้นไป ไข่บนยอดไม้นะครับเพื่อนๆในมุมนั้นเดิมปกติมีสองฟองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นสองฟองก้อนโตๆอย่างนี้นะครับ อ่าแต่ที่แน่ๆเช้านี้มามาเจอฟองเล็กๆเห็นไหมนะครับ ฟองเล็กๆอยู่ข้างในอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางขาวๆตรงกลางนั่นแหละนะครับ มีฟองเล็กเพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ หาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมถึงถึงไข่แบบไข่ไม่เป็นรังไข่เลี่ยเลี่ยราดแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับ หนึ่งฟองเล็กนะครับ ในมุมนี้นะครับ นี่กายภาพนะครับหญ้าเกิดเองโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆนี่นะครับ กำลังเบ่งเลยครับเพื่อนๆเบ่งอึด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 นะครับกำลังออกไข่นะครับ ตอนนี้เราจะไปเก็บไข่เราก็ไปเก็บไม่ได้เดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวไข่ไม่ออกไม่หมดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บตอนเย็นๆนะครับ อ้าวนะครับ ย้ายกลับมาฝั่ง บ่ออนุบาลนะครับ อนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง นะครับเพื่อนๆ อ่าสภากาแฟครับสภากาแฟ นะครับ รวมกลุ่มกันอยู่จังซีแหละครับ พี่น้อง นะครับ นี่นะครับ เช้าเช้าครับเช้าเช้าอัปเดตอาการครับอัปเดตครับ รวมกลุ่มกันอยู่ตามจอกตามแหนแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนี่บรรยากาศยามเช้าครับเพื่อนๆ รวมกลุ่มกันสังสรรค์แบบนี้แหละนะครับ อ่าเป็นกลุ่มเป็นกระจุกกระจุกอยู่นะครับ ทั้งตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆรวมกันอยู่แบบนี้นะครับ รวมกันอยู่แบบนี้ นี่นะครับ ก็ดูบรรยากาศแล้วก็กายภาพภายในบ่อนะครับ เห็นเพื่อนๆบ่นเอ่อ อันนี้เขากินใบบัวนะครับ ใบบัวโดนกินไปแทบจะทั้งหมดแล้วใบบัวอ่อนนะครับ เฉพาะใบบัวอ่อนนะครับ ที่เขากิน นะครับ เห็นเพื่อนๆบ่นก็เลยอ่ามาถ่ายกายภาพให้ดูนะครับ ทุกวันทุกวันนี่แหละนะครับ ถ้ามีโอกาสว่างๆนะครับ เห็นเพื่อนๆบ่นหอยตายหอยตายนะครับทำบ่อยังไง ไม่ให้หอยตายนะครับ ก็ดูกายภาพไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นหอยรุ่น ตีไปสองเดือนแล้วกันเพื่อนๆเพราะว่าเดือนนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ โตไวเหมือนกันนะครับเกือบเท่านิ้วมือแล้วนะครับเพื่อนๆใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ มีเวลาว่างก็จะหาหัวอาหารชนิดที่แบบว่า สำหรับขุนหอยนะครับมาให้เขา มาขุนนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ รวมตัวเป็นเป็นกระจุกกระจุกอยู่แบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้า อ่าบรรยากาศยามเช้ากับกายภาพ ของบ่อสดๆกันเลยเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็ ยังไม่ถึงแปดนาฬิกานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่บ่นะครับ นี่ช่วงนี้ยังไม่ถึงแปดนาฬิกานะครับเพื่อนๆอ้าวเรามาดูบ่ออนุบาลบ่อที่สองกันบ้างนะครับเมื่อวานเราก็ได้แนะนำการกลับด้านของไข่ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือ อ่าไข่นะครับไข่หอยปังเขาจะฟักด้านล่างก่อนนะครับเหมือนกับว่าอยู่กับความชื้นแล้วเขาจะดำก่อนนะครับก็เราก็เลยต้องทำการกลับไข่นะครับกลับไข่เพื่อให้ อ่าคล้ายๆกับว่าไข่สุกไข่ดำเสมอแล้วก็จะได้ฟักเป็นก้อนนะครับถ้าไข่ดำแล้วเพื่อนๆก็จะเอาหย่อนลงน้ำได้เลยนะครับ จะฟักเร็วกว่านะครับเพื่อนๆแต่ผมปล่อยให้เขาฟักเองนะครับจะให้ อ่าแบบว่าให้เขา แข็งแรงก่อนนะครับให้เขาฟักเป็นธรรมชาตินะครับคลิปนี้นะครับยามเช้าก็ได้กลับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เปิดร้านก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ